เออน,นี่คืออันเคลนเดวิดนะครับเขาแบบว่ารักหมาอะไรอย่างนี้เขานี่กํากำลังแบบว่าเอาขนมไม่ห um, มาทานอะไรอย่างนงี้หมาก็มาล้อมวงนั่งทานกันนะครับข้าก็ใดดีเงี้ครับ

โอเคนะครับเดี İyi, hai, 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 <Fußball> ๋ยวเราจะไปตเฮ้ <fuck> <poke> <golpe>. ี่ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเ